วันนี้นะคะ เคียจะทำมะเขือยาวม่วงผัดน้ำมันหอยใบโหระพาค่ะ ไม่ได้ใส่เต้าเจี้ยวนะ เพราะว่าลูกสาวเขากินไม่ได้ เขาเพิ่งจะคลอดน้องมา ไม่อยากให้กินพวกของหมักดองอะไรประมาณนี้กะปิหรือว่าเต้าเจี้ยวปลาร้าอะไรแบบปลาเค็มพันเนี้ย ก็เลยผัดใส่น้ำมันหอย ก็มีมะเขือยาวม่วงมะเขือยาวม่วงก็หั่นหั่นเป็นท่อนๆหั่นเป็นท่อนแล้วก็ล้างให้สะอาด พอล้างสะอาดแล้วเราก็ไปตั้งกระทะ ตั้งกระทะใส่เติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันลงไปแล้วเราก็ทอด ทอดมะเขือม่วงก่อน เอามะเขือม่วงใส่ลงไปทอด ทอดพอนิ่มแล้ว ก็ใส่พริกชี้ฟ้ากับเอ่อกระเทียมใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากันให้มันหอม ให้กระเทียมหอม ต่อจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย เอ่อน้ำตาล รสดีผงชูรสน้ำปลาซีอิ๊วขาว แล้วเราก็ชิมดูว่าให้มันหวานหน่อย ผัดมะเขือยาวอ่ะมันต้องให้มันหวานหวานหน่อยถ้าไม่หวานไม่อร่อย ถ้าเกิดว่าเค็มนะไม่อร่อยเลยแหละ เนี่ยพอให้หวานหวานหน่อยแล้วเรากินกับพริกกะปินะโหอร่อยมาก กินกับข้าวต้มก็ได้ ต่อจากนั้นเราก็ผัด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 ให้เข้ากัน พอมาสุกแล้ว สุกแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไป ใส่ใบโหระพานี่ปิดไฟเลยนะ ปิดไฟแล้วก็คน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 แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย จะหอมใบโหระพามาก ผัดมะเขือมะเขือยาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ใบโหระพานะขาด มันต้องขาดอะไรไปอย่างหนึ่งไม่อร่อยเลยนะต้องหวาน